ก่อนที่จิตจะถึงจุดหมายปลายทางได้นี่มันยากนะคุณโยมนะ มันยากยาก เพราะว่ากิเลส จากหยาบไปหาละเอียดนี่มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆถ้าเราไม่เอาจริงๆจังๆใน จิตของปุถุชนคนทั่วไปในความอยากความทะเยอทะยานอยากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปิดกั้นเอาไว้หมดเสียแล้ว แม้แต่อยากจะรู้ธรรมอยากจะได้ธรรมอยากสร้างคุณงามความดี มันก็ปิดกั้นเอาไว้ปิดกั้นตัวจิตเอาไว้เลยทีเดียว ไม่อยากอีกก็ปิดกั้นไว้อีกทั้งอยากทั้งไม่อยาก ก็ปิดกั้นเอาไว้ ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางได้นี่ก็ กว่าที่จิตจะปล่อยวางได้แบบอิสระภาพจริงๆนี่ก็ต้องสร้างบารมีอย่างหนักเลยทีเดียว ละกิเลสออกให้หมดจด ละความอยากละความทะเยอทะยานอยากออกให้มันหมดเลย ทำความเข้าใจกับนิวรณ์ธรรมต่างๆเจริญสติเข้าไป ควบคุมจิตเข้าไปคลายจิตออกจากความหลงออกจากความคิดออกจากอารมณ์ต่างๆดับความเกิด ก่อนที่จะคลายได้สนิทก็ต้องสร้างบารมีความเสียสละอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว ความเสียสละความอดทนอดกลั้น สัจจะความเพียรสัจจะ ละอายเกรงกลัวต่อบาปสร้างกุศลเจริญอกุศล ให้มากๆละความตระหนี่เหนียวแน่นจนไม่เหลือในใจของเรา แม้แต่การเกิดการคิดความคิดต่างๆคนทั่วไปในจิตชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่งชอบพูดชอบคุย พวกนี้ก็ปิดกั้นไว้หมดเลยทีเดียวปิดกั้นดวงจิตไว้หมดเลยทีเดียวเรารู้อยู่แต่จิต เขาปิดเอาไว้แต่เขายังเกิดอยู่แต่เขาไม่นิ่งไม่สงบไม่คลาย ส่วนมากก็ได้แค่ควบคุมอยู่ในความสงบ แต่จะให้วางจริงๆนี่ยาก ให้วางแบบไม่มีอะไรนี่ยาก นอกจากบุคคลที่ มีความเพียรแล้วก็ เสียสละ อย่างเต็มที่ แล้วก็ดับความเกิดให้เด็ดขาดแล้วก็ปล่อยแล้วก็วางถึงจะวางได้จริงๆไม่เอาอะไรเลยไม่ให้เอาอะไรไว้ในใจของเราจริง มันยากยากอยู่ แต่ก็ไม่เหลือวิสัย ถ้าขยันหมั่นเพียรแต่ก็ไม่เหลือวิสัย เพราะว่าจิตของคนทั่วไปในความอยากละขึ้นหน้าความอยากละขึ้นหน้าความทะเยอทะยานอยาก ทีนี้ก็อยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงกายของเราก็ยังมีอยู่ตาก็ทำหน้าที่อยู่หูก็ทำหน้าที่อยู่ เรายังแบ่งแยกไม่เป็น แบ่งแยกไม่ได้เพราะเราแยกรูปแยกนามแยกจิตแยกความคิดไม่ได้ก็เลย วางได้ระดับหนึ่งดับได้ระดับหนึ่งควบคุมได้ระดับหนึ่ง เราไม่เห็นฐานของจิตจริงๆจิตไม่คลายจริงๆมันก็ต้องสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ตราบใดที่จิตยังไม่หลุดพ้นยังไม่ถึงจุดหมายก็ต้องสร้างตบะบารมี พอสร้างได้เต็มที่แล้วเขาส่งให้เราเข้าถึงฝั่งแล้วเราก็ต้องวางอีก วางอีก แล้วก็สร้างประโยชน์เหมือนกับเรานั่งเรือ นั่งเรือข้ามฟากข้ามฝั่งข้ามทะเล พอข้ามฟากได้แล้วเราก็ไม่ได้แบกเรือ แล้วก็ ถึงฝั่งถ้าเราจะกลับมาเราก็อาศัยเรือเหมือนเดิมแต่เราไม่ยึด เราไม่ยึด ก่อนที่จะปล่อยวางได้ก็ ต้องสร้างบารมีความเสียสละถ้าไม่มีความเสียสละละความตระหนี่เหนียวแน่น ละความโลภละความโกรธ ใจมันก็วางไม่ได้ อยากจะวางอยู่แต่วางไม่ได้ เพราะว่า เขาไม่เห็นเหตุเห็นผลที่แท้จริง เพราะหลายอย่างความคิดขันธ์ห้าขันธมาร นี่แหละตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งขันธมาร ที่มาปรุงแต่งจิต ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าขันธ์หรือว่ากองกองกองใครกองของมัน เขาอยู่ด้วยกันมานาน คนที่มีปัญญาที่แหลมคมเท่านั้นแหละที่จะแยกได้ทำความเข้าใจได้แล้วก็ละได้เด็ดขาด ถ้าพวกเรามาทำเล่นๆเลาะๆแหละๆอยู่ก็เห็นเล่นๆเลาะๆแหละๆไม่เห็นจริงๆแต่ต้องพยายามเอาพยายามเอาแต่ละเล็กแต่ละน้อย แต่ละวันเพียงแค่อดคิดอดพูดก็ใจมันจะขาด เพียงแค่อดพูดนะแล้วก็อดคิดนะ ใจมันจะขาด ดิ้นอยู่งั้น ส่วนมากก็ไปมองในเรื่องภายนอกเรื่องคนโน้นบ้างคนนี้บ้างคนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนั่นเป็นอย่างนี้ แล้วก็หาเรื่องมาปกปิดดวงจิตของตัวเองเอาไว้สารพัดอย่าง ที่เขาจะปกปิดเอาไว้ เราก็ต้องพยายามค้นคว้าดู จะไปฝึกหัดปฏิบัติธรรมที่ไหน นี่ก็เหมือนเดิมถ้าเราไม่สอดส่องดูแลใจของเรา เราต้องพยายามสอดส่องดูแลวิเคราะห์พิจารณาไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่ ไปที่นั่นที่นั่นเป็นอย่างนั้นที่นั่นไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ใจของเราไม่ดี ไปทุกที่ดีหมดถ้าใจของเราดีเราไปเก็บ ไป หาประสบการณ์ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ทำกายของเราให้เป็นวัดทำจิตของเราให้เป็นพระเจริญสติก็ไปเยี่ยมพระบ่อยๆอยู่ที่ไหนก็มีความสุข กายของเราก็ยังอยู่กับสมมติสมมุติของเราราบรื่นแล้วหรือยัง ภาระหน้าที่การงานของเราที่เราเข้าไปรับผิดชอบราบรื่นเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือยังติดขัดอยู่ อันโน้นก็ติดครอบครัวก็ติดอันโน้นก็ยังค้างยังคาอยู่อันนี้เขาเรียกว่าสมมุติยังไม่บริบูรณ์ มันก็ยากอยู่ เราต้องทำสมมุติให้บริบูรณ์ หมดจด ไม่ได้ข้องแวะ ถ้าเราเข้าใจภายในแล้วก็อยู่กับสมมุติทำสมมุติให้เกิดประโยชน์ แต่ไม่ยึดติดสมมุติสร้างกุศลแต่ไม่ยึดติดกุศลอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือกรรม มองเห็นหนทางทะลุปลุกปลงว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิด เพียงแค่การควบคุมจิตพวกเรายังไม่ได้ควบคุมกันเลย ควบคุมกันเป็นบางครั้ง มีตั้งแต่ความสงสัยสงสัยโน่นสงสัยนี่สารพัดอย่าง ไอ้ตัวสงสัยนั่นแหละมันปิดกั้นเอาไว้หมดเราต้องสร้างตัวสติสร้างตัวความรู้ตัวเข้าไปควบคุม ไปจำแนกแจกแจงไปแยกแยะคลายจิตถ้าเรารู้ทันเขาก็จะคลาย ถ้าเรารู้ไม่ทันเขาก็จะหลอกอยู่งั้น ทั้งขันธ์ห้ามาหลอกจิตหลอกจิตขันธ์ห้าหลอกจิต สติยังหลอกตัวเองยังเข้าข้างตัวเองเลย ปฏิบัติให้ถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็จะรู้เองวางเองเพราะว่า ยังไงยังไงเขาก็ต้องวางเพราะว่าเขาถ้าเขารู้เหตุรู้ผลรู้ความจริงแล้วไม่มีสาระอะไรน่าเอาน่าดูเลย มีก็แค่เพียงแค่อย่างสมมุติประคับประคองสมมุติให้ถึงเวลาที่เขาจะแตกจะดับนะ แต่ส่วนมากก็มายึดมาติด ในช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พึ่งตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็น ไปเที่ยวให้ตั้งแต่คนอื่นเขา บังคับเขา กระหน่ำเขาชี้ต้องชี้ตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองมีความรับผิดชอบกับตัวเอง จนมันล้นออกไปสู่ภายนอก ส่วนมากก็ตัวเองก็ยังไม่รู้จัก ทิศหนทางที่จะเดิน ก็พากันมัวเมาเล่นถ้าคนเราเข้าใจก็มีตั้งแต่ความขยันหมั่นเพียร สร้างประโยชน์ พึ่งตนเองให้ได้ภายนอกก็พึ่งตัวเองให้ได้ข้างในก็มีเครื่องอยู่ อยู่ที่ไหนก็มีความสุข ก็อย่าพากันทิ้งนะ มีโอกาสก็พากันมาทั้งชาวสระบุรีแล้วก็ชาวลง งาน น้ำมันพืชหรือว่าทุกที่นั่นแหละมีโอกาสก็พากันมามาที่นี่ก็มาบ้านของเรา ทุกคนก็มีข้อวัดปฏิบัติกันหมดทุกคนก็ได้ปฏิบัติธรรมกันหมดเลยจะปฏิบัติธรรมกันอยู่ในระดับไหนเท่านั้นเองระดับ สมมุติก็ทำให้ดีระดับทางด้าน จิตก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าเราเข้าใจแล้วก็สมมุติกับวิมุตติโลกธรรมก็อยู่ด้วยกัน เราดูรู้ตัวเองแก้ไขตัวเองตลอดเวลา ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็สอนตัวเองไม่จำเป็นต้องไป ให้คนอื่นเขาบังคับตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเราเพียงแค่ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ มันยากเพียงแค่ความคิดการเกิดของจิตมันก็ ยัง ไม่นิ่งแล้ว จิตไม่นิ่งก็นิพพานก็ไม่นิ่งจิตไม่เที่ยงนิพพานไม่เที่ยงจิตเที่ยงนิพพานเที่ยง เราต้องทำความเข้าใจศีลความปกติระดับไหนระดับกายระดับวาจาแล้วก็ลึกลงไประดับใจ ศีลสังคมศีลสมมุติ ศีลวิมุตติ สมาธิจิตที่สงบตั้งมั่นด้วยการบังคับ ด้วยการควบคุมหรือว่าการรู้เห็นตามความเป็นจริงปัญญา ระดับโลกีหรือปัญญาระดับโลกุตระการแยกรูปแยกนามการเดินปัญญา ทำความเข้าใจ รู้เห็นตามความเป็นจริงจนจิตยึดเบื่อหน่ายหมดนั่นแหละ จนละออกได้หมดนั่นแหละเราจะละแค่วันสองวันแค่มาวัดมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องพยายาม ไปสร้างไปสานต่อไปทำความเข้าใจต่อ อยู่คนเดียวเราก็ดูเราแก้ไขเราเจริญพรหมวิหารให้มากๆพึ่งตัวเองให้ได้ ให้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขมีโอกาสก็พากันมา ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติทำความเข้าใจกับการสร้างความรู้รับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกของตัวเราเอง นั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือ วางกายให้สบายวางใจให้สบาย ฟังไปด้วย แล้วก็น้อม สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆสัก 2-3 เที่ยว การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ จิตของเราถ้าเกิดความ กังวลฟุ้งซ่านอยู่เขาก็จะสงบระงับลงไป ความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราเวลาลมหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ อย่าไปบังคับลมหายใจเพียงแค่การสร้างความรู้ตัวกับเรื่องการหายใจเข้าออกพวกเรายังทำกันไม่ชำนาญเลย สร้างความรู้สึกตัวรู้อยู่ที่กายของเราหรือว่าเวลาก้าวเวลาเดินเวลาลุก พวกเราก็ยังไม่สร้างให้ต่อเนื่อง มันก็ยากที่จะเข้าไปเดินปัญญาเข้าไปยากมันก็ยากที่จะเข้าไปแยกรูปแยกนามเข้าไปเห็นการก่อตัวของจิตการก่อตัวของความคิด เพียงแค่เริ่มแรกของการเจริญสตินะก็ยังสร้างกันไม่ได้ ได้อยู่บ้างเป็นบางครั้ง ไม่ปฏิติประต่อนิดๆหน่อยๆเพียงแค่เริ่มแรกแต่อานิสงส์ส่วนอื่นนั้นมีกัน ศรัทธาความเชื่อความเสียสละ พรหมวิหารความเมตตา การให้อภัยทานอโหสิกรรมการละความตระหนี่เหนียวแน่น ความปกติของกายวาจา มีอยู่ แต่การเจริญสติเข้าไปสำรวจจริงๆไม่ค่อยมี มันก็ขึ้นอยู่ความเพียรขึ้นอยู่กับอานิสงส์ขึ้นอยู่บารมี บารมีนั้นมีแน่ ถ้าไม่มีไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ไม่ได้เจริญเติบโตมาถึงขนาดนี้ แต่ความเพียรที่ทำให้ต่อเนื่อง ตรงนี้แหละมันขาด เราก็ต้องพยายาม ตายเป็นตายไม่ตายหรอกไม่ถึงเวลา ส่วนมากก็ เฮโลกันไป ไปโน้นบ้างไปนี่บ้าง เขาว่าดีเขาไป เราต้องทำดีสร้างดีให้เกิดขึ้น คนทั่วไปชอบติดสุขเกลียดทุกข์ ชอบสะอาดรักสกปรก ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า ไม่ถ้าคนที่จะเอาธรรมต้องขวนขวาย ต้องขวนขวายแสวงหา ทำความเข้าใจ ไม่หลบไม่หลีกไม่หนี ทำความเข้าใจแล้วก็ละ รู้เห็นแล้วก็ละ ภายในกายในใจของเรานี่แหละ เดี๋ยวเพราะว่าคนที่จะ ถึงจุดหมายปลายทางได้เนี่ยต้องเป็นคนกระตือรือร้น ฝักใฝ่สนใจ แต่ละวันแต่ละวันนี่มีตั้งแต่นิวรณ์เข้าครอบงำความเกียจคร้านเข้าครอบงำความตระหนี่เหนียวแน่นเข้าครอบงำ ความไม่รับผิดชอบเข้าครอบงำสารพัดอย่างมันปิดกั้นเอาไว้จากน้อยๆไปหามากๆถ้าเรารู้จักเจริญสติจากน้อยๆเพิ่มขึ้นไปพังเผลอเริ่มใหม่พังเผลอเริ่มใหม่ ใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดเป็นของธรรมดา ถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะโล่งจะโปร่งไปหมด เอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่นะพอรู้ตัวปุ๊บสติตั้งมั่นปุ๊บ สติพลั้งเผลอได้ยังไง นิวรณ์เข้าครอบงำได้ยังไงอันนี้กายนะอันนี้จิตนะ สติจะลุกจะก้าวจะเคลื่อนจะเดิน พอรู้ตัวยังไม่ตื่นขึ้นมามีความรู้สึกรับรู้ที่การหายใจหรือว่ารู้จิต ถ้าใครรู้ฐานของจิตก็ดูจิตรู้จิตเลยทีเดียว ถ้าจิตปกติ จะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาก็ มีสติรู้จิตรับรู้ไม่ใช่ว่าตัวจิตบงการพอตื่นตัวปุ๊บรู้ตัวปุ๊บโน่นไม่รู้ว่าคิดไปที่ไหน สารพัดเรื่อง ที่เขาจะคิด เราต้องดับต้องควบคุมใช้สมถะเข้าไปดับไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าจะไม่ได้คิดไม่มีปัญญา ปัญญาเก่าของเรามีทั้งร้อยเราก็ต้องคลายออกทั้งร้อยนั่นแหละ คลายออกทั้งร้อยยังไม่พอยังดับความเกิดของจิตอีก ปัญญาเก่าของขันธ์ห้าของกิเลสตัวนั้นมันเยอะแยะ มันมาปรุงมาแต่งจิตแล้วก็ตัวจิตก็ไปร่วมไปผสมลงอีก เราต้องเพียงแค่มาเจริญสติเข้ารักษาสติเจริญสติให้ต่อเนื่องเราก็ยังไม่เข้มแข็ง เราจะไปควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ มันก็ยากอีกถ้ากำลังสติของเราไม่เข้มแข็ง จะไปทำความเข้าใจกับความคิดต่างๆอีก มันก็ยาก ทั้งกลางคืนกลางวันลองดูสิลองฝืนมันเต็มที่ลองดูสิ ฝืนเต็มที่ ถ้าเรารู้เราเห็นเราทำความเข้าใจได้เราจะละกิเลสได้หมดจดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา อันนี้ไม่เอายอมเป็นทาสของกิเลสอยู่งั้น ยอมเป็นทาสของความคิดการเกิดเป็นทุกข์ก็รู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ความคิดเป็นทุกข์ก็รู้ว่าอยู่ว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะความคิด กายของเราเนี่ยก็เป็นทุกข์มันก้อนทุกข์อยู่แล้ว เราต้องมาแก้ไขปรับปรุงมาทำความเข้าใจ ทางด้านสมมุติเราก็ยังสมมุติให้บริบูรณ์กายของเราก็อยู่ดีมีความสุข ทำหน้าที่ของเราให้ดี อยู่ที่ไหนก็จะได้เป็นบุคคลที่เข้าวัดทำกายให้เป็นวัดทำจิตให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระจะบ่อยๆอยู่ที่ไหนก็รีบแก้ไขตัวเอง กิเลสใหญ่กิเลสน้อยกิเลสหยาบกิเลสละเอียดต้องให้เห็นหน้าตาของมันอาการของมัน ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่ เพราะว่าการพูดมากการอะไรมากต่างๆมันก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ ต้องทำเอาสร้างเอาการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ส่วนมากก็มีแต่แก่ทำเมา ถ้าคนเราพูด แล้วไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องพูดด้วยถึงด้วยถึงจะเกิดประโยชน์ ถึงนิดๆหน่อยๆก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ ส่วนมากก็เล่นทะเลถลายกัน ไม่รู้จัก ฟุ่มเฟือยไม่ประหยัด ฟุ่มเฟือยทั้งการทั้งเวลา ทั้งข้าวของ ต้องให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ใช้ให้เกิดประโยชน์ มีความรับผิดชอบ สะอาดทั้งภายนอกสะอาดทั้งภายใน มันถึงจะถูก นิดๆหน่อยๆเราก็รีบแก้ไข ต่อไปข้างหน้า ถ้าจิตของเรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางมันต้องเกิดอยู่ดีๆแหละเพราะภพภูมิต่างๆวิญญาณต่างๆมีครบบริบูรณ์หมด เราต้องพยายามสร้างเครื่องอยู่ให้จิตของเรา สร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นในจิตของเรา พกเสบียงพกข้าวห่อเอาไว้ ตราบใดที่ยังต้องเดินทาง หลวงพ่อก็พาทำพาสร้างอยู่ตลอดเวลา ญาติโยมท่านใดมีโอกาสก็มาก็ขอขอบใจทุกคนมาช่วยกันทั้งพระเราชีเรา อย่าพากันเจ็บคลานต่อไปข้างหน้าจะได้เป็นแหล่งบุญใหญ่ บุญใหญ่ของ จังหวัดของประเทศเลยทีเดียว เพราะว่า จุดที่นี่มีครบบริบูรณ์ทั้งพระบรมสารีริกธาตุก็ได้อัญเชิญส่วนที่ท่านเสด็จมา แล้วก็ พระพุทธรูปใหญ่ หยกใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในประเทศของเรา ทั้งหยกขาวหยกเขียว ทั้งแม่กวนอิมโพธิสัตว์ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในประเทศของเรา ก็ได้อุบัติเกิดขึ้นณที่ตรงนี้ แล้วก็องค์หลวงปู่ใหญ่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียว พวกเราก็มาช่วยกัน สร้างอานิสงส์ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่จากหมู่น้อยๆ คนหมู่น้อยๆนี่แหละ ช่วยกันทำ ต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ อย่าว่าไม่ทำ ต้องทำ ไม่ทำมากก็ทำน้อย สมัยก่อนหลวงพ่อก็ไม่ ค่อยบอกค่อยกล่าว เพราะว่าตัวเองก็ยังเล่ร่อน ยังสร้างบารมีของตัวเองให้เต็มซะก่อน เหมือนกับคนหวงบนอยู่ พอจิตอิ่มจิตเต็มก็อีกนานเหมือนกัน ถึงจะบอกจะกล่าว ก็ร่วม10 กว่าปี ถึงจะเริ่มบอกเริ่มกล่าว มาเพิ่งจะมาบอกกล่าวภายใน 4-5 ปีหลังนี้บอกกล่าว สมัยก่อนนี่ก็ รีบเด้งของตัวเอง ที่โน่นบังที่นี่บังเล่ร่อนไปที่นั่นที่นี่บังเพื่อ หาประสบการณ์เหมือนกับพวกท่านนั่นแหละ ไปวัดโน้นบ้างไปที่นั่นที่นี่บ้าง เพราะว่ายังไม่เต็มไม่อิ่มไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำผจญ กับความทุกข์ยากลำบากเยอะแยะ อดหลับอดนอนอดอาหารสารพัดอย่าง ตัวนี้พร้อมเกล่ง พวกท่านยังอยู่ในยุคสบายนะที่มา สมัยก่อนไม่มีใครอยากจะมาล็อกในป่านี่ไม่มีใครอยากจะเข้ามาหรอก รกน่ากลัว รกทั้งป่าน้ำป่ารก หลวงพ่อต้องมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง มาเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ต่างๆทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทำความสะอาด เพื่อที่จะให้เป็นที่น่าอยู่น่ารื่นรมน่าอาศัยเป็นแหล่งบุญของทุกคน ที่พักที่อาศัยห้องส้วมห้องน้ำ อุตส่าห์ทำแม้แต่ทางเดินจงกรมก็ทำให้ ถึงขนาดนั้นก็ยังพากันเกียจคร้านอยู่ ยังไม่พากัน เจริญ สติให้มากๆทำความเข้าใจให้มากๆหลวงพ่อก็ ยกให้เป็นกรรมวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกันสร้างมาไม่เท่ากัน บางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อย บางคนก็ สร้างมาดีจนกว่าเกือบจะเต็ม ก็ขึ้นอยู่กับอานิสงส์ของแต่ละบุคคลนะ มาแล้วก็รีบตักตวงเอาถ้าถึงเวลาแล้วก็จะเข้าใจเองหลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนนั่นแหละที่ได้มาช่วยกัน เอาล่ะวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเป็นตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ